สวัสดีครับแอดมินและพี่ๆทีมงานช่องเล่าเรื่องผี ผมชื่ออ้นนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราว และอีกส่วนหนึ่งผมก็ได้รับฟังมาจากป้าพิมพ์ที่เป็นแม่ของพี่จันซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมเองครับ เรื่องของการกลับชาติมาเกิดนั้น ในทีแรก ผมเองก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากมายนัก จนเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่านี้ได้เกิดขึ้น จึงทำให้ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดของตัวเองมาจนถึงตอนนี้เลยครับ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด และมีเวลาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแม่ของผมก็ขอให้ป้าพิมพ์กับไม้ลูกชายของพี่จันที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของผมไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ดีเสียอีกที่ได้ไปเที่ยวกันเยอะๆแต่เรื่องราวแปลกๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ออกเดินทางเลยครับ ในตอนที่ผมกำลังขับรถอยู่ จู่ๆน้องไม้ก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดังว่าให้ระวังรถบรรทุก ผมเองที่เป็นคนขับรถก็ตกใจเป็นอย่างมาก หันไปมองที่แม่แวบหนึ่ง ก่อนที่จะมองกระจกหลังไปที่น้องไม้ ซึ่งเป็นเด็กชั้นป สอง ที่ยังคงนอนหลับอยู่ที่เบาะหลังข้างๆป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์บอกกับผมว่าไม่ต้องตกใจนะ น้องไม้มักจะมีอาการแบบนี้อยู่ตลอด แต่ก็ขอให้ผมระวังเรื่องรถบรรทุกเอาไว้ ผมเองที่พอได้ยินป้าพิมพ์บอกแบบนั้น ก็ไม่ได้นึกสนใจอะไร และคิดว่าตัวผมเองก็ไม่ประมาทอยู่แล้ว ถึงถนนที่กำลังขับรถอยู่จะมีรถบรรทุกขับสวนไปมา แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์อะไรครับ จนกระทั่งจู่ๆรถบรรทุกคันหนึ่งก็เกิดขับเซกินเข้ามาในเลนที่ผมกำลังขับอยู่ ผมเหยียบเบรกในทันทีที่เห็นรถบรรทุกเริ่มเซเข้ามา ก่อนจะพยายามหักหลบไปที่ข้างทาง โชคดีที่คนขับรถบรรทุกยังบังคับรถของตัวเองเอาไว้ได้ ทำให้รถคันนั้นกลับเข้าเลนของตัวเองอย่างปลอดภัย และตัวผมเองที่ตกใจกับเหตุการณ์ เมื่อพ้นมาได้สักระยะ จึงรีบเข้าจอดพักหายใจและเรียกสติกลับคืนมาที่ปั๊มน้ำมัน ทั้งแม่และป้าพิมพ์เองก็ตกใจเหมือนกัน ส่วนน้องไม้ที่หลับก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนัก จากเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ผมมีความสงสัยส่วนตัว จนต้องแอบถามกับแม่ในตอนที่ป้าพิมพ์พาน้องไม้ไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อ แปลกๆนะแม่ ที่หลานพูดแบบนั้นน่ะ ไม่แปลกหรอก เดี๋ยวป้าเขาก็เล่าอะไรให้ฟัง หรือไม่ก็รอฟังจากปากหลานเองก็ได้ มันเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราว จนอ้นไม่อยากจะเชื่อเลยแหละ ว่าเป็นแค่เด็กป สองเล่าให้ฟังอ่ะ หลังจากจัดการทำธุระส่วนตัวและซื้อของกินกันเสร็จแล้ว เราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ และเพราะความสงสัยที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องถามป้าพิมพ์ออกไป เหมือนกับที่ถามแม่ ว่าเพราะอะไรทำไมน้องไม้ถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ป้าพิมพ์ก็ถามผมกลับมา ว่าถ้าเล่าให้ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็คงต้องแล้วแต่อ้นนะ ป้าพิมพ์เริ่มเล่าให้ผมฟังครับ ว่าพอน้องไม้เริ่มพูดได้ น้องไม้ก็เริ่มเล่าให้ป้าพิมพ์ฟัง ว่าตัวของน้องไม้นั้นเคยที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งแล้ว แต่เพราะโดนพ่อของตัวเองฆ่าตายเสียก่อนตั้งแต่ที่อยู่ในท้องแม่ เลยทำให้น้องไม้ไม่ได้เกิดมา แต่กลับมาเกิดในชาตินี้ซึ่งเป็นชาติปัจจุบัน พอป้าพิมพ์เล่ามาถึงตรงนี้ น้องไม้ก็เริ่มที่จะพูดและเล่าให้ผมฟังต่อเอง ว่าน้องไม้นั้นเคยได้เกิดมาแล้วสามชาติ ซึ่งชาติแรก น้องไม้ได้เกิดเป็นม้า ชาติที่สองเกิดเป็นเพียงแค่เด็กทารกที่อยู่ในท้อง พ่อในชาติที่สองนั้นเป็นชายขี้เมา เกิดทะเลาะกับแม่และใช้มีดแทงแม่ของน้องจนไส้ทะลัก จนแม้แต่ตัวน้องไม้เองก็หลุดออกมาจากหน้าท้องของแม่ด้วย ผมนึกสภาพตามแล้วก็เริ่มจะคิดอย่างที่แม่บอกจริงๆว่าเด็กป สอง จะพูดอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอ น้องไม้ยังเล่าให้ผมฟังต่ออีกเรื่อยๆว่าตอนที่น้องไม้ตายนั้น น้องไม้โกรธและแค้นพ่อของน้องในชาตินั้นมาก อยากจะกลับมาแก้แค้น แต่ในตอนที่กำลังรอใครบางคนมารับ น้องไม้ก็คิดได้ว่าแค้นไปก็คงไม่มีประโยชน์ จึงได้ปล่อยวางลง ไม่นานก็มีชายร่างสูงตัวใหญ่และมีเขา มารับตัวน้องไม้ไป พร้อมกับบอกน้องไม้ ว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจไป ก่อนจะมีหญิงชราอีกคนที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ นำดินหรือถ่านอะไรสักอย่างเข้ามาป้ายที่แขนของน้องไม้ ทำให้เกิดเป็นรอยปานสีดำที่ใต้ท้องแขนของน้องไม้ในชาติปัจจุบัน หลังจากนั้นชายร่างสูงใหญ่ก็พาน้องไม้ไปหาชายอีกคนที่ไว้หนวดยาวคล้ายกับผู้พิพากษา รอการวัดผลบุญและบาปที่ได้กระทำมา หากมีบุญก็จะไปเกิด หากบาปมากก็จะตกนรกต่อไป และนรกที่น้องไม้ได้เห็น ก็เป็นเหมือนกับเรื่องเล่าที่พวกเราเคยได้ยินกันมาเลยครับ มีทั้งต้นไม้สูงใหญ่ที่มีหนามแหลมยื่นออกมา และมีคนปีนป่ายอยู่ มีหมาสีดำตัวใหญ่อยู่ด้านล่าง คอยต้อนไม่ให้คนเหล่านั้นปีนลงมา และมีนกกาที่บินโฉบจิกไปมาอีกด้วย รวมถึงกระทะใบใหญ่ ที่มีผู้คนอยู่ในนั้นคอยแหวกว่ายดิ้นรน พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ก็จะถูกคนที่อยู่ในนั้น คอยใช้หอกทิ่มแทงให้ตกลงไปในกระทะตลอดเวลา พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็คงเหมือนกับเรื่องเล่าในนรกที่เราเคยได้ฟังกันทั่วๆไป และเป็นไปได้ว่าน้องไม้อาจจะดูละคร หรือบังเอิญได้เจอและได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจนฝังใจก็ได้ ผมเองตอนนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่ชวนพิศวงมากๆผมมองหน้าแม่เป็นระยะเพื่อดูอากัปกิริยาว่าแม่คิดอย่างไร แต่ดูเหมือนว่าจะมีผมแค่คนเดียวที่ไม่ได้เชื่อเต็มร้อย จนป้าพิมพ์เริ่มเล่าต่อจากน้องไม้อีกว่าก่อนหน้านี้ น้องไม้ก็เคยช่วยชีวิตคนแถวบ้านที่พวกเขาอยู่มาแล้วหลายคน จากการเอ่ยปากทักเหมือนกับที่ทักผม และมีเหตุการณ์ไหนที่น่ากลัวบ้างไหมครับป้า ผมถามออกไปโดยที่ไม่คิดอะไร แต่กลับได้ยินเสียงน้องไม้กระซิบกระซาบกับป้า ก่อนที่ป้าจะเอ่ยถามถึงเรื่องบางเรื่อง น้องไม้บอกว่าเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ก็คงจะเป็นตอนนี้ ผมตกใจอย่างมาก รีบหันไปมองแม่อีกครั้งด้วยความสงสัย ก่อนจะมองทางขับรถต่อ แม่ก็รีบถามป้าทันทีว่าหมายความว่ายังไง ป้าพิมพ์ก็บอกให้น้องพูดเอง เพราะส่วนตัวของป้าพิมพ์นั้นเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้เป็นอย่างมาก น้องไม้อ้ำอึ้งไม่ยอมพูดต่อ จนแม่ผมต้องถามย้ำอีกครั้ง ป้าพิมพ์ที่เห็นว่าน้องไม้ยังเงียบอยู่ไม่ยอมพูดออกมาเอง เลยพูดแทนขึ้นมา น้องไม้บอกว่ามีผู้ชายหน้าตาน่ากลัว คอยจ้องมองที่แม่ของแกอยู่ตลอดเวลา ผมรีบตบไฟเลี้ยวและจอดรถที่ข้างทางทันที และหันไปมองป้าพิมพ์กับน้องไม้ด้วยอารมณ์หงุดหงิด พูดอะไรกันน่ะ มันจะเพ้อเจ้อเกินไปแล้วนะครับ ผมอารมณ์เสียใส่ป้าพิมพ์กับน้องไม้ และหันไปหาแม่ เมื่อได้เห็นว่าแม่หน้าซีด ผมก็เลยรู้ว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน ผมเลยถามแม่ว่าเป็นอะไร แม่เงยหน้ามามองที่ผม และบอกว่าที่น้องไม้ทักนั้นมันถูกต้องทุกอย่างเลย ผมตกใจเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าทั้งแม่ป้าแล้วก็หลาน รวมหัวกันแกล้งผมให้รู้สึกหวั่นๆและตื่นตระหนกในตอนกลางวันแสกๆแบบนี้หรือเปล่า ผมเลยตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันต่อในตอนที่ถึงที่พักแล้ว แต่จู่ๆน้องไม้ก็พูดขึ้นมาอีกครับ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าจะทำให้พวกเราตายกันหมด ถ้ายังไม่สนใจในสิ่งที่เขากำลังจะบอก ผมได้แต่อึ้งกับคำพูดของหลานที่อายุเพียงแค่ เจ็ดแปด ขวบ ก่อนจะออกรถและขับไปจนถึงที่พัก โดยที่ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ในระหว่างทางอีกเลย เมื่อมาถึงบ้านพักที่จองเอาไว้ พวกเราก็จัดการขนกระเป๋าขึ้นไปเก็บไว้ที่บ้านพัก ก่อนที่ผมจะเรียกทั้งแม่แล้วก็ป้ารวมถึงน้องไม้ให้มาคุยกัน ผมเริ่มถามแม่ว่าที่หลานพูดนั้นคือเรื่องจริงหรือเปล่า แม่ผมก็หันไปมองป้า เหมือนกับว่าป้าเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร ป้าบอกกับน้องไม้ว่าให้ไปอาบน้ำ เมื่อน้องไม้ลุกไป ป้าก็เริ่มพูดกับแม่ทันที ว่าให้สารภาพกับผมเสีย เพราะยังไงยังไงผมก็ต้องรู้อยู่ดี ตั้งแต่พ่อเสียไป แม่ก็ไม่มีใคร จนมีคนเข้ามาแม่ก็เลยแต่งงานใหม่น่ะ คำพูดของแม่ทำให้ผมช็อกและตกใจเป็นอย่างมาก และคงต้องยอมรับครับ ว่าผมไม่เคยระแคะระคายเรื่องที่แม่มีคนรักใหม่เลย คงเพราะผมอยู่ต่างจังหวัดมาหลายสิบปี ตั้งแต่เรียนจบก็ทำงานนานๆครั้งที่จะกลับไปที่บ้าน แม่ก็ไม่มีใครมาหา แต่แม่กลับแต่งงานใหม่โดยที่ไม่บอกผม แม่ให้เหตุผลว่ากลัวผมจะโกรธและรับไม่ได้ที่แม่แต่งงานใหม่ ผมเลยถามว่าแล้วผู้ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่มาเจอผมเลย เขาก็น่าจะเป็นคนที่น้องไม้เห็นนั่นแหละ ป้าตอบคำถามของผมแทนแม่ นั่นยิ่งทำให้ผมสับสนและตกใจมากกว่าเดิมครับ ป้าบอกกับผม ว่าตั้งแต่ที่แม่แต่งงานใหม่ เวลาน้องไม้มาที่บ้านทีไร ก็จะชอบทักผู้ชายคนนั้นว่าทำไมถึงยังอยู่อีก ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรจะเป็นคำที่เด็กควรถาม แต่เมื่อเด็กอย่างน้องไม้ทักออกมาแบบนั้น ทุกคนก็ควรจะเอะใจหรือคิดสักนิด ว่าเพราะอะไรน้องไม้ถึงได้ทักอย่างนั้น เพราะมันก็ไม่นานจริงๆ หลังจากที่แต่งงานกันผู้ชายคนนั้นก็จากไปด้วยอุบัติเหตุ เราทะเลาะกันเรื่องที่แม่ไม่อยากมีลูกแล้วน่ะ เพราะแม่มีอ้นอยู่แล้วไง อีกอย่างก็แก่ขนาดนี้แล้ว แม่ก็กลัวจะเลี้ยงไม่ไหว ลุงเขาโมโหออกจากบ้านไป แป๊บเดียวรถก็ชนกับรถบรรทุกเลย แล้วทำไมตอนนี้เขาถึงต้องมาตามแม่ด้วยล่ะ เขาต้องการอะไร เขาก็อยากให้แม่ของแกตายตามไปนะสิ เวลาไปไหนถึงได้ชวนป้าไปด้วยตลอด ชวนน้องไม้ไปให้ช่วยทักช่วยบอกเพื่อเกิดเหตุอะไรขึ้น แล้วผมก็ถึงบางอ้อในทันทีครับ ทำให้ผมนึกย้อนกลับไป ว่าที่เจอเหตุการณ์รถบรรทุก อาจจะไม่ใช่แค่ความประมาทหรือเปล่า การไปเที่ยวในครั้งนั้น จึงเป็นการตัดสินใจที่จะไปหาพระที่น่านับถือรูปหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียง เพื่อขอให้ท่านช่วยว่าจะหาทางแก้ไขได้อย่างไรบ้าง แต่น้องไม้ก็ได้บอกเอาไว้แทบจะตลอดทาง ลุงเขาบอกกับไม้ตลอดเลย ว่าเขาอยากให้พวกเราตายกันหมด เขาตามยายอุ้ยไปทุกที่เลยนะครับยาย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะตอนที่นั่งรถ เข้าไปในบ้านพัก ไปกินข้าวหรือทำอะไร ลุงคนที่แม่ผมแต่งงานใหม่ด้วยก็คงจะเฝ้าตามติดแม่ผมอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเราได้พบกับพระรูปนั้น ท่านก็บอกเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ลุงศักดิ์ เพื่อให้ตัดเวรตัดกรรมที่มีต่อกันไป ไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ และเพราะผมเป็นห่วงแม่ ผมจึงตัดสินใจทำเรื่องขอย้ายสถานที่ทำงานมาอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิด แม้จะเงินเดือนลดน้อยลงแต่มันก็ทำให้ผมได้ใกล้ชิดและดูแลแม่ได้มากขึ้นครับ แต่เรื่องมันดันไม่จบลงแค่นั้น เพราะทุกๆครั้งเวลาที่น้องไม้มาบ้าน ผมมักจะถามเสมอ ว่าตอนนี้ลุงศักดิ์เป็นอย่างไรบ้าง น้องไม้ก็เอาแต่บอกว่าลุงศักดิ์ไม่ยอมรับบุญที่แม่ผมทำให้เลย คิดแต่จะให้แม่ผมตายตามไป ในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าผมยังคงสติดีอยู่ไหม แต่ผมก็ถามน้องไม้ไป ว่าผมพอจะช่วยอะไรได้บ้าง หลานชายของผมที่เป็นเด็กป สอง กำลังจะขึ้นชั้นป สาม ก็บอกกับผมครับ ว่าให้ผมบวช ผมจึงตัดสินใจบวชจริงๆครับ และหลังจากที่ผมบวชจนสึกออกมาแล้วนั้น ดูเหมือนทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ในตอนนี้ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลย ว่าน้องไม้คือเด็กที่กลับชาติมาเกิดและสัมผัสถึงวิญญาณได้จริงๆน้องไม้ยังบอกกับผมอีกครับ ว่าตอนนี้ลุงศักดิ์หน้าตาไม่โมโหหรือโกรธตลอดเวลาแล้ว แล้วก็ไม่เห็นว่าลุงศักดิ์จะมาอยู่กับแม่ของผมบ่อยๆแล้วด้วย แต่บางครั้งก็ยังโผล่มาให้เห็นอยู่บ้าง แค่นั้นก็พอจะทำให้ผมเบาใจลงได้บ้างแล้วครับ จนมาถึงวันนี้ที่ผมได้นำเรื่องนี้มาเล่า ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลงแบบไหน สิ่งที่ผมต้องยอมรับเลยก็คือการขอบคุณน้องไม้ ที่ช่วยทำให้ผมได้รู้และระวังถึงสิ่งที่จะตามมา แม้จะไม่อยากเชื่ออย่างเต็มร้อยในเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้แบบนี้ก็ตาม แต่ตอนนี้ผมก็ต้องเชื่อไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าถ้าชาติหน้ามีจริง ผมคงจะไม่พลาดอะไรที่อยากทำในชาตินี้ไป สวัสดีครับ